เออมีแต่ creator นะ
ถึงบ้านอะไร มีแต่มีแต่ creator นะคะเออ ไม่
เอฟ ซี คุณแพรรี่ฟอร์ดถามผมตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ เออก็พ่อคลิปไปลงเยอะไงเออนะคะ
เออ นั่นแหละ creator เยอะนะฮะที่นี่ไป
ถึงแล้วโดยสวัสดิภาพรถอยู่นี่นะคะทุกคน ถึงบ้านแฟนแล้วค่ะมีบรรยากาศ
เขาทำครัวใหม่แล้วนะ
ลมลื่นชื่นใจตรงนี้เหรอ
เออที่วันนั้นเจ๊ถาม
อ้าวเหรอ
แม่แกบอกว่าอยากขี่รถเกี่ยวขี่ได้ไหม
ไม่ได้พูดเลยแม่ไม่ขี่ไม่ขี่ค่ะอ๋อนี่ใช่ไหมครัวใช่ไหมคะ อ๋อนี่ครัว ตรงนี้
โอ้
โทษนะคะ
สวัสดี
โอ้กว้างมากเลยอ่ะ กว้างมากเลยอ่ะ
เออ
นอนอยู่คนนอนอยู่ยังไปปลุกอีก
เอาเอา
ไปหายายกันค่ะทุกคน
ไหนได้อะไรกิน ขนมจีน
คนกำลังหลับอยู่
ใน creator ฟิล์มเหรอ
โอเคโทษที สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากนาไม่ใช่
ครูอ้อม
เออเดี๋ยว คุณครูอ้อม
ครูอ้อมไหนยายล่ะ
หูมีต้นนั้นด้วย
นี่
ไป
ไปหาไปหายายก่อน
ไปหายายไปว่ายายก่อน เดี๋ยวค่อยมา
เดินไปแหละ
ทุกคน ทางนี้ดีกว่า นี่ บ้านบุญช่วยนะคะเป็นเด็กที่โรงเรียนอยู่ติดบ้านแต่ว่าไปโรงเรียนสายทุกวันนะคะประกรณ์ศรี นะคะ
อันนี้อันนี้ไม่อยากจะพูดนะยายเป็นคนทำหมดเลย
อะไรอ่ะ จริงเหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
อืม
ดูดิเรียบมากเลยนะทุกคนถ้าคนแก่อยู่บ้านนะเธอดูหญ้าสักต้นก็ไม่ขึ้นนะคะ โอ้ดู
เยอะยาย
ยายขยันมาก
สวัสดี
อุ้ยมีอะไรเยอะแยะเลย
ยายเออไว้พร
เออเอาอวยพร
เออ
ยายสวัสดีค่ะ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 
เนมกระลองมารั่ว
อะไรกัน เดี๋ยวหนูเอานิ้ววางก่อน
เนมกระลองมารั่วเย้ย
เอออะไรอ่ะพูดให้ฟังคนอื่นฟังด้วยสิ
บอกว่าพาแฟนมาหาเออ
อ๋อ ยายทำอะไรอยู่คะ
ทำไมไม่ใส่ชุดมา
ไม่แต่งแล้วค่ะเดี๋ยว ค่อยแต่งเวลามีงาน
เออ
อืมแต่เวลามีงาน
ในเวลามีงานค่ะ
เออ สวยไหมยาย
โอ้ได้ทองใหญ่เนาะ
เอาได้ ทุกคน ยายแต่โหได้ทองใหญ่เส้นนิดเดียวห้า
นี่น้ำหนักกี่บาท
น้ำหนักกี่บาทเออ
บาทค่ะ ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทค่ะ
อืมยายชอบยายชอบมาก
เงินตกร้อยปี
เออ
เออ
มาพี่ไปได้นั่งก่อน
ช่ำโอเคโอเคค่ะ ยายกินหมากอยู่เหรอคะ
กิน
เนี่ยเดี๋ยวบอกจะเอาหมากมาฝากยายไม่ให้เอามา
ไม่ได้เอามาก็ไม่เป็นไร
เออ
เออฟอร์ดอ่ะ
มีแล้ว
เออยายเท่าไหร่เนี่ยขอได้ไหม
เนี่ย
โอ้ไม่ใช่ทอง
นี
ทองสิไม่ใช่ได้ไงอ๋อ่สิ
ทองแต่ไอ้นี่ไง
เอออันนี้ไงนี่นี่เออมี
เออ
มีพระห้อยเห็นไหม
สวยไหมยาย รอเลย
รอ
เออนะ
เดี๋ยวบังคับให้ยายพูดนะเดี๋ยวบังคับให้ยายพูดนะ
ก็บอกว่ายายสวยไหมสวย
สวยค่ะยายสวยมาก
เออเห็นไหมล่ะพูดเก่งด้วย
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเลย
ยายทุเรียนทุเรียนทอดอร่อยไหม
อร่อย
เออยังไม่ได้กินเลย
อ้าว ไอ้ไหนทุเรียนทอดยายล่ะ
เอา
ทุเรียนทอดยายอยู่ไหน
ลืมเอาลงมายังไม่เอาลงมาเลยเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้
เอาทุเรียนทอดมาให้ยายด้วยค่ะ
ไม่หนู
ได้ไหม
นี่เดี๋ยวให้ยายเจิมให้
ได้ไหม
ทุกคนเดี๋ยวให้ยายนั่งรถให้ดีกว่า
หนูยาย ยายถามยายถามว่าอ๋อรถทำไมเมนเทรเบอร์แต่หนู
อะไรนะ
ยาย
รถทำไมเมนเทรเบอร์แต่หนูเราเฮ้ยเย้ย
ยายจะดูเลข
เบอร์เบอร์เราแจ้งตุ้ยงวดเหย
เวลาเดี๋ยวเราประมาณเรียนเดี๋ยวเรา
กี่ล้านยายถามว่ากี่ล้าน
ห้าล้านค่ะ
กี่ล้าน
ปรำปรำเลี่ยน
ห้าล้าน
โอ้
โอ้ออกลาวนี่ก่อน
ห้าล้าน ฮะ
ออกลาวนะ
ใช่มันออกงวดที่แล้วค่ะ
ออกลาวสองรอบได้ไหม
วันนี้ออกอีกแล้วเหรอหนูว่าเห็นว่ามีคนบอกว่าวันนี้ออกอีกแล้ว
ไม่รู้ไม่เคยเล่นลาวโอ้
นู่เย้ยตัวมือด้วย กี่ด้วย
อันนี้รถเทนโม
จับ
อ่ารถเข็นโมรถเข็นโม
เออเสียงอะไรอะตามเมื่อกี้
นู่นเสียงอันนี้
ดัง
ประตู
เปิดประตู
อ๋อเสียงประตู
อ่ะไปดูสิอ่ะ
ตกใจหมด
อ่ะไป
นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ยายนั่งรถให้
รถร่ำรวย
อ๋อนี่เป็นเป็นไม้ค้ำเหรอใช้เป็นไม้ค้ำ
ใช่
จ้ะแกไม่เอาไม้นั่นไง
ค่ะ
รูปรูปที่ถ่ายไว้ที่บ้านน่ะ
หนุ่ม
อ๋อ เขาจะให้ดูรูปนั่นแหละว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อดูรูปเดี๋ยวหนูไปดูค่ะยายเดี๋ยวไปดู
เอออยากให้ดูรูปนี้ทำไมตรงนี้ไงบอกว่าให้ดูรูป
เดี๋ยวไปดู ทางไหนคะ อ๋อนี่ทุกคนอู้รูปใหญ่มาก
นี่ ใหญ่
บ้านเลยเรื่องเราจะจัดได้เลยเรา
อืม
มา
หล่อมาก
โน
นาคหล่อมาก
เนาะ
นาคหล่อมาก
สวยเนาะต้น
อืม
ต้น
<laughs> อ้าวจะเขียนให้ยายเหรออ้าวเขียนให้ยายเขียนให้ยาย
เดี๋ยวจะพายายยกล้อนะทุกคนมาเริ่ม
อ่า นะคะ
เต้
เลย
ปกรณ์หลานยอดกตัญญู
ทำไมยาที่ไอ้ตัวนี้รถอ้อย
จืมรถออย
ตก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 ดักเนื้อกันพอด
เราจะเจอรถอ้อยโอ้เดี๋ยว
อ่ะดาเต้นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> ยายใส่รองเท้าก่อนยายใส่เกิบก่อน
ทุกคนไลนี้
โอ้เดี๋ยวยายนั่นเองแค่จับจับ
ไลนี้ไม่มีซับนะฮะ
โอ้
เออ
ไลนี้ไม่มีซับนะฮะ
ยอยากดูข้างหน้าก่อนอยากดู
อ่
เอ
ข้างหน้า
า
อ
ก่อน
โอ้
นี่ยายเจิมรถให้
รถดีเนอะ
หกสอง
หกสองเอายายดูเลขแล้ว
ดูเลขละ
ยายดูเลขแล้วนะยายดูเลขแล้ว สวยไหมคะ
เดี๋ยวลอตเตอรี่ก็ได้บ้านจริง
อ่าซื้อลอตเตอรี่ยายบอกเดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะ
ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่เด็ดหกหก
อ่า ยายยังไง ยังไงเย้ย
ชอบไหม
ติงโอ้ยงวดนี้
จริงไงจริงเล็กรถนี่ไง
เอ
เออ
อเตรียมเลยยายบอกว่ามาแน่
อ้าว
ยายบอกว่ามงสามมาแน่แกบอกงี้
จริงเล็กรถนี่ไงเขาจะอยู่หลังเลย
อ่า แกบอกว่าออกกี่วันแล้ว ได้สามวันมั้งยายสามสี่วันอ่ะ
เราเอา ได้ไหมเนาะ
สามวันแล้ว
ประมาณ
เนี่ยจะอยู่มาที่มามาจ้างรถออยโม
หลายวันเตอ เอ๊ะห้าวันแล้วห้าวันหกวันแล้วเนาะ
อยู่ตรงไหน แต่เอาไอ้นั้นแกบอกว่าจะเอาได้อะไรซิ
เต้
มาเตเมมา
จ้างออยรถ
มาเต้
เต
มาเต้ออยอันนี้พอให้พร
กี่อ้อยตะเลิงกี่อ้อยตะ
เย้ยพร
ให้พรพอ
คน
เอ
ให้พรพอยายอ่ะ
อจะออยจะออยร่ำออยรวยเด้
อ้อยใหญ่คุยกัน
ให้ร่ำให้รวย
อออยเมียโชคเมียเรียบ
อ้อยคุยแล้ว
อ่า
โมเอาเงินโชคเงินเลือดเด้อนี่
อ่าให้มีโชคมีลาภนะเออแปลด้วยแปลให้ด้วยอ่ะยังไงอีกยายมา
อ่าแปลด้วยแปลด้วย
อ่ะยังไงอีกเดี๋ยวปแปลให้
อ่ะโอ้ย
อวยพรอีกอวยพรอีก
พอดี
อ่าออยปัวออยปัว
ให้ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำให้รวย
อ่า
แล้วก็ได้รถแล้วก็หากินได้ร่ำให้รวยไปตรงไหนก็ได้
อ่าให้ร่ำให้รวยไปทางไหนก็
ให้มีแต่เงินมีแต่ทอง
อ่า
เออสาธุ
สาธุ
โชคดีเนอะ
เออ
อ่าโชคดีนะแกบอกอย่างนี้
เออเออ อ่าอันนี้ไม่ต้องแปลอันนี้รู้อยู่ <laughs> แปลออกอยู่อันนี้แปลออกอยู่
ขึ้นไหมยายขึ้นไปนั่งนิดหนึ่งไหม จองคุยด้วย
แต่คุยมือร้อยคุยรถละมือตรร้อย
ที่โจตราม
เตะล่องคุยมือแต่หนักโบอ้อยกีนะ
ที่มาลูกฟอง
นั่งนิดนึงก็ได้
กลัวเปื้อนรถกินหมาก
ไม่เปื้อนค่ะปลายายไม่เปื้อนไม่เปื้อน
กินหมากไงกลัวเปื้อนรถ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะอ่ะ อ่ะตัวนี้อ้อยกินแต่น้อง้จ้ะ
เอ ย
อ่ะ
ยายมันเปิดเองอัตโนมัติได้ด้วยนะยาย
หนูกี่เบอร์โอยเลยหนู อู้ อ่ะ
นี่ที่เขาเงียบ
อ่ะดอกเดือบอ่ะมา
เออ
โหดไปดูยายจับได้ไหมอ่ะ
โอ้โอ้
ยายขึ้นได้นะ
ยายจะ กีโอยโอยนี่โอย
นี่โอ้โห ยายแข็งแรงนะโอ้โห โอ้ยายแข็งแรง
ยายแข็งแรง
เออ
เออ
เอ
อ่ะ
เออถ่ายด้วยยายเลย
ออ่ะ ยายให้พรอีกยาย ยายให้พร เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูด
อ่ะให้พรอีกยายให้พรหน่อย
เออให้พรให้คือร่างกายร่ำให้รวยเนอะให้ชื่อเลขนะไปตรงไหนได้มีไปโชคมีแต่ลาภ
เออให้ร่ำให้รวยอีกแล้ว เออ
รวย
ไหนยายถ่ายรูปหน่อยสิ
เออเออ
ดูแล้วเนาะ
เออยายบอกว่าสบายแท้วะ
เอออะไรนะคะสบายไหมคะยาย
สบาย
อ่าเห็นไหมล่ะ
อันนี้นะขอขอเปิดไฟให้ยาย
อ่ะเปิดไปให้ยายเนี่ย
บ้าที่สนใจไหม
จริงนี่จองจองจี้เลย
ที่ตรงมารักแกกันเลย
แกบอกว่าแกบอกว่าพี่ตะแกบอกว่าขี่นิดหนึ่งได้ไหมอยากขี่
เออได้ไปไป
เอาได้ไหม เออ
ได้ได้ได้พายายไปขี่วันนี้นิดนึงไป
ยาย
ไปไหน
พายายทัวร์หมู่บ้าน
เดี๋ยวพายายไปวนแป๊บนึง
ขี่ได้ไหมอยาก
เนี่ยก็ค่อยแม่เนี่ย
เอาพาหน่อย
ฟอร์ดนั่งหน้าฟอร์ดนั่งหน้า โอเคทุกคนเดี๋ยวพายายไปซิ่งแป๊บนึง
นี่ แล้วลานคนไหม